วันนี้ก็ส่งงานนะครับ ตัวนี้เป็นงานสะสม สะสมคือลูกค้า เดี๋ยวขอนั่งสบายๆนะฮะ ก็เอาไปประกอบเอง ก็จะมีชุดค้อนเป็นวาล์วไต้หวันเกลียวสั้นไต้หวันเกลียวยาวนะครับ แล้วก็จะมีของวาล์วเยอรมันตัวนี้ แล้วก็เป็นลำ ตัวนี้เป็นเบอร์2นะครับลำ12เกลียว นะครับ อันนี้ก็เชื่อมเกลียวไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เกลียว ก็ เอาไว้ใส่กับวาล์วดับเพลิงได้เลยนะครับของผม จะต้องระบุรุ่นมานะครับ ช่องทางติดต่อผมถ้าจะสั่งงาน หรือสอบถามก็กดเพิ่มเติมใต้คลิป นะครับ ก็จะมีเบอร์โทร แล้วก็ ID Line นะครับ ไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มี นะครับ ถ้าจะสั่ง ไม่ไว้ใจก็ เลื่อนผ่านไป นะครับ ง่ายๆ งานผมไม่ต้องพูดเยอะนะฮะเรื่อง ตัวงานนะครับ เพราะว่าถ้าคนติดตามผมมานะครับ ก็จะรู้ในตัวงานของผมอยู่ นะครับ ชุดกระแทกวาล์วจะสั่งก็ต้อง ระบุรุ่นมาถ้าไม่รู้จากรุ่นมันก็ส่งรูปมาทางไลน์นะครับ ก็จะได้เจาะรูไปให้ถูกนะครับ รูร้อยน็อตนะฮะแต่ละรุ่นหัวมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละรุ่นของวาล์ว ไม่เหมือนกัน อันนี้น่าจะรู้อยู่หลายคนนะบางคน ก็ยังมีเยอะครับที่ไม่รู้เรื่องนะครับ คิดว่า วาล์วถังดับเพลิง <laughs> ก็คือ รุ่นเดียวจบ ชุดกระแทกวาล์วถังดับเพลิง1ตัวครับวาล์วรุ่นถังดับเพลิงครับ400 psi อะไรพวกนั้นนะผมไม่รู้เรื่องนะ พวกนั้น ถ้าไม่รู้เรื่องก็รายละเอียดก็โทรมาคุยกับผม บางคนไม่โทรมาคุยพิมพ์คุยอะไรกันผมก็ไม่คุยนะผมตอบพิมพ์คุยอ่ะผมตอบแค่คำถาม2คำถามแค่นั้นอันนี้ผมบอกเลยนะว่าทำไม ไม่ตอบไม่ขายของเหรอขายครับแต่ผมไม่ง้อนะเพราะผมบอกทุกคลิปแล้วนะครับถ้าจะคุยรายละเอียดหรือสอบถามจะซื้อสินค้าผม คุณต้องโทรมาคุยกับผมนะฮะ งานออกไปมันจะได้ถูกนะครับได้ถูก แล้วพิมพ์คุยผมก็ไม่มีเวลามาพิมพ์คุย นะผมต้องทำอะไรหลายอย่าง คุยเสร็จถ้าไม่ได้สั่งงานผมก็กดลบทิ้งเดี๋ยวนั้นเลย นะครับ ไม่เก็บเอาไว้นะครับ ผมบอกไว้เลย คุยวันสองวันผ่านมาวันสองวันสามวันแล้วกลับมาคุยต่อนี่คือไม่รู้เรื่องแล้วก็เหมือนคุณเป็นคนใหม่แหละเพราะว่า ผมลบทิ้งหมดนะครับผมจะเก็บเอาไว้เฉพาะคนที่สั่งงานผมอันนี้ ให้เข้าใจด้วย นะครับ สำหรับ คนที่สอบถามผมสอบถามถามถามไม่ซื้อสักทีละถามอยู่นั่นแหละนะ ถามจนผมรำคาญผมบอกตรงเลย <laughs> ถามจนรำคาญโทรมาคุยแล้วก็จบก็รู้เรื่อง นะไม่ซื้อไม่ว่าหรอกครับผมไม่ได้ง้ออยู่แล้วนะครับงานผมทำเรื่อยๆมีเวลาผมก็ทำนะครับ อันนี้ผมบอกเลยเขาจะว่าผมกวนตีนก็กวนตีนนะผมคนแบบนี้นะ ผมก็ชอบรู้เรื่อง คุยคุณก็โทรมาคุยเลยไม่ต้องกลัวหรอกทีเล่นปืนพวกนี้คุณยังไม่เห็นกลัวเลย นะแค่คุยกับผม คุยก็คือมันจะรู้เรื่องคนเราเนี่ยเป็นมนุษย์เนี่ยคนเรามันต้องคุยกันนะซื้อไม่ซื้ออีกเรื่องนึงไม่เป็นไรสอบถามได้ นะอันนี้ผมแจ้งเอาไว้สำหรับบอกพวก ที่ออกกวนๆหน่อยนะ เพราะบางทีพิมพ์คุยผม ไม่คุยด้วยผมตอบคำถามสองไม่เกิน 2-3 คำถามหรอกเพราะรายละเอียดมันเยอะนะครับรายละเอียดมันเยอะถ้าคุณจะถามเนี่ย ไปเดี๋ยวผมแพ็คของเดี๋ยว ส่งงาน โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสนใจก็ กดเพิ่มเติมใต้คลิปแล้วกันมีช่องทางสำหรับติดต่อผมอยู่นะครับไม่ต้องพูดเยอะ อ่ะโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ